Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือบทบาทแห่งชีวิตจริง ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ พิพัฒน์ประสาทสุวรรณ แปลและเรียบเรียง เรื่อง ชายในฝัน เป็นเรื่องราวของหญิงม่ายที่ลูกชายของเธออยากให้เธอพบชีวิตคู่กับคนใหม่ แต่เธอไม่มั่นใจ เธอจึงตั้งมาตรฐานของเธอถึงชายในฝันถึงสิบข้อ แล้วเธอก็อธิษฐานกับพระเจ้า เธอเขียนถึงเรื่องนี้ว่า ในขณะที่เธอครองความเป็นม่ายได้ถึง สี่สิบ ปี จอห์นลูกชายคนเดียวของเธอก็มีความคิดประหลาดและบอกกับเธอว่า แม่ครับ ผมว่าแม่น่าจะไปร่วมประชุมกับกลุ่มคนโสดนะครับ แม่ไม่ออกไปไหนมาไหน เอาแต่เก็บตัวแบบเนี้ย แม่จะพบใครที่ถูกใจล่ะครับ เธอนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้โอ๊กตัวเก่าในครัว พลางชื่นชมยินดีกับลูกที่กินแซนด์วิชอย่างอร่อย จะทำตัวเป็นแม่เรือพ่วงไปร่วมกลุ่มกับคนโสดกับเขาจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ก็ตั้งแต่แม่อายุ สิบสาม แม่ก็ไม่เคยชอบไปงานที่พวกวัยรุ่นเขาชอบกัน และจนบัดนี้ใจของแม่ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะ นี่ลูกไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ สักวันหนึ่งพระองค์ก็คงจะส่งคนที่ถูกใจมาให้แม่ ลูกของเธอตอบเธอว่า โอ้ ไม่ไหวครับแม่ แม่น่ะหัวโบราณ ไม่คิดหรือครับว่าถ้าแม่นั่งอยู่อย่างนี้แล้ว วันหนึ่งจะมีคนมาเคาะที่ประตู แล้วก็บอกว่า สวัสดีครับ ผมคือสามีคุณที่พระเจ้าประทานมาให้ มันจะเป็นอย่างนี้เหรอครับแม่ ผมว่ากว่าจะพบอย่างนั้นนะ แม่กับเขาอ่ะคงต้องคลาแล้วล่ะครับ เอ๊ะ ลูกคนนี้มันยังไงกัน เธอนึกในใจ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าลูกของเธอมีเหตุผลไม่เลวนะ นั่งอยู่ที่เก่า โอกาสที่จะพบคนที่พระเจ้าประทานมาก็คงจะยาก อ่ะ ก็ไม่เลวหรอกลูก แม่จะลองดูก็ได้ เธอบอกกับลูกเธอ เยี่ยมเลยครับแม่ มีเหตุผลซะหน่อย ผมว่าไม่กี่วันหรอก แม่ต้องมีคนมานัดไปทานข้าวนอกบ้านแน่ๆ มีนัด อันที่จริงเธอออกจะเขินอยู่ และพลานจะไม่ชอบคำเหล่านี้เลย เพราะว่ามันไม่เหมาะกับคนที่เคยแต่งงานมาแล้วเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนอย่างเธอ จอห์นลูกชายของเธอออกไปทำงานแล้ว เธอยังนั่งอยู่ที่เดิม นึกถึงคำว่า พระเจ้า พระองค์เจ้าข้า เธอไม่อยากมีนัดอีกแล้ว เธออยากจะเป็นภรรยาของชายคนหนึ่งเท่านั้น ไม่ต้องการพิธีแต่งงานใหญ่โตหรูหรา เธอต้องการชีวิตที่มีความสุข ข้อนี้พระองค์ทรงทราบดีกว่าเธออยู่แล้ว กลางเดือนมีนาคมนั้น เธอได้ร่างคุณสมบัติของชายในทัศนคติที่จะมาร่วมชีวิตกับเธอ หนึ่ง เขาจะต้องยกย่องพระเจ้าเป็นที่หนึ่ง เธอยินดีที่จะเป็นที่สอง สอง เขาต้องรักหนังสือและรักการอ่าน สาม เขาจะต้องมีจิตวิญญาณที่แน่วแน่และมั่นคงยิ่ง สี่ เธออยากเป็นภรรยาของศาสนาจารย์ แต่ก็เอาเถอะ ข้อนี้แล้วแต่พระประสงค์ของพระองค์ก็แล้วกัน ห้า เขาต้องมีอารมณ์ขันที่ดี และเธอกับเขาจะได้หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน หก เขาจะเป็นคนที่พูดจารู้เรื่องและไม่เก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว เจ็ด เขาจะต้องสนใจและเอาใจใส่ห่วงใยเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะคนที่กำลังเดือดร้อน แปด เขาจะยินดีให้เธออ่านหนังสือและเขียนหนังสือนานตราบเท่าที่พระองค์ประสงค์ให้เธอทำ เก้า เขาจะรักและต้องการเธอ สิบ ชีวิตรักจะต้องสดชื่น สดใส หลายสัปดาห์ต่อจากนั้น เธอรู้สึกว่าพระองค์ได้ตอบคำถามและสนองตอบต่อคำอธิษฐานของเธอ ราวกับเธอได้ยินเสียงว่า พระองค์บอกกับเธอว่า ฉันจะมอบสามีให้เธอคนหนึ่งตามที่เธออธิษฐาน ไม่นานนักหรอก แต่หากเธอไม่มีความเชื่อมั่นในฉันจริงๆ เธอจะรู้สึกตกใจกลัว คำตอบนี้ผ่านทางโทรศัพท์จากผู้อ่านไกด์โพสต์ที่ได้อ่านบทความของเธอ ฉันจะรู้แน่เมื่อไหร่ล่ะ พระบิดาเจ้าข้า ในวันเกิดของเธอนั่นแหละ นั่นหมายความว่าในวันที่แปดกรกฎาคมนี้หรือที่เธอจะได้รับคำตอบ ในเดือนเมษายนนั้น นิตยสารไกด์โพสต์ได้พิมพ์บทความเกี่ยวกับความเครียดของเธอ บทความนั้นได้กระตุ้นให้หลายคนโทรศัพท์และเขียนจดหมายมาหาเธอ จากแอตแลนตาบ้าง จอร์เจียบ้าง และอีกหลายแห่ง หลายคนก็เล่าเรื่องที่ตนเองต้องสูญเสียภรรยาไป และหลายคนก็ปรับทุกข์มาในลักษณะอื่นๆต่างกันไป แปด กรกฎาคม เธอได้รับโทรศัพท์จากศาสตราจารย์สาขาสังคมวิทยาจากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโอกลาโฮมาในเมืองสติลวอเตอร์ เขาเล่าว่าตัวเองอยู่ในฟาร์มเล็กๆ กับวัวและลูกชายที่โตแล้วกับหมาอีกตัวหนึ่งเท่านั้น และเขาก็เป็นศิษยาภิบาลด้วย การสนทนาของเธอกับเขาก้าวไปอย่างรวดเร็ว เธอหมายความว่าหลังจากนั้นเธอกับเขาก็คุยโทรศัพท์เป็นปกติ คือประมาณ สามถึงสี่ หนต่อสัปดาห์ ในระหว่างนั้นเธอก็เขียนจดหมายติดต่อกับผู้ชายอีกหลายคน แต่ว่าก็ค่อยๆจางหายไปทีละคน นอกจากศาสตราจารย์ ศิษยาภิบาล และเศรษฐกรคนนี้ เธอยังเขียนจดหมายถึงเขา และรับจากเขาแทบทุกวัน ความจริงจดหมายระหว่างเธอสองคนไม่ใช่จดหมายรักแน่นอน แต่ก็เป็นเรื่องทั่วไป อย่างไรก็ตามระหว่างเส้นบรรทัดเหล่านี้มันแฝงไปด้วยความเข้าใจ และเธอสามารถสื่อสารกันได้ บางทีเขาก็เล่นตลก คือส่งแผ่นกระดาษเปล่าๆมาให้เธอโดยไม่เขียนอะไรสักคำ หรือแม้แต่ตัวอักษรหนึ่งก็ไม่มี กระดาษเปล่าๆคืออะไร เธอเขียนกลับไปถาม ผมอยากเขียนสิ่งที่ผมอยากบอก แต่ผมทราบว่าคุณอาจจะไม่พร้อมที่จะฟัง นั่นคือคำตอบของคนที่ชื่อยีน อาคาฟ เขาบอกว่าเขากำลังเดินทางมาหาเธอที่แอตแลนตา เขาบอกว่าเธอเป็นคนเชิญเข้ามา แต่จริงๆแล้วเธอก็ว่าเธอไม่นะ ไม่ได้เชิญเขาหรอก เธอถามเขาว่าเขาจะมาดูอะไรที่นี่ แล้วเขาจะไปเที่ยวที่ไหนในเมื่อเมืองมันเล็กนิดเดียว ผมก็จะมาดูคุณนะสิ ไม่ต้องมีงานเลี้ยงรับรอง ไม่ต้องมีพิธีการอะไรใหญ่โต ผมเพียงต้องการเดินเคียงข้างคุณ คุยกับคุณ แล้วก็หัวเราะกันเท่านั้น ผมอยากจะนั่งชิงช้ากับคุณ แล้วก็ไปมุดหัวที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หลังคาสังกะสี ฟังเสียงฝนตกพรำๆ เธอคิดว่าเขาฝันมากไปเสียแล้ว แต่เธอก็ยิ้มได้ เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนั้น นอกจากจดหมายแล้ว เธอกับเขาคุยกันประมาณสัปดาห์หนึ่งก็ตก หกถึงแปด ชั่วโมง และแม่ของเธอก็บอกว่าระยะนี้ดวงตาของเธอมันฟ้อง อย่างไรก็ตาม เธอบอกตนเองเสมอว่าเรื่องนี้เธอต้องไม่งมงาย เพราะเธอกับเขาต่างรู้จักกันเพียงผิวเผิน เพียงแต่อาจจะถูกอัธยาศัย กินข้าวและฟังเพลงด้วยกันก็เท่านั้น เธอและเขาต่างเล่าให้กันและกันฟังถึงความสูญเสียและความปวดร้าวในอดีตที่ผ่านมา ภรรยาของเขาเสียชีวิตหลังจากเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เกี่ยวกับสมอง สิบเอ็ด วัน และนั่นคือเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว และนั่นคือสาเหตุที่เขาจริงจังเมื่อได้อ่านเรื่องของเธอที่เขียนลงในนิตยสารโพสต์ไกด์เมื่อเดือนเมษายน พระเจ้าได้ทรงชี้แนะให้เขาตรวจดูพระคัมภีร์ของภรรยาของคุณสิ และคุณจะพบว่าเธอกั้นและขีดเส้นใต้ข้อความในบทและตอนเดียวกันกับที่มาเรียนเคยเอามาอ้างในเรื่องที่เธอเขียน และจงยกหูโทรศัพท์พูดกับมาเรียนทันที เขาทำตามเสียงนั้นแล้วก็พบว่าจริงๆก็คือภรรยาคนเดิมของเขาขีดข้อความเส้นใต้ที่ตรงกับเธออ้างพอดี และเขาก็ไม่รีรอที่จะโทรศัพท์ถึงเธอเหมือนกัน เธอและเขาไม่เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นไปได้อย่างไร แต่ยีนก็อ้างว่าพระเจ้าบอกเขาว่าเธอนั่นแหละจะเป็นภรรยาคนใหม่ของเขา วันครบรอบอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีของเธอ เธอรีบออกไปรับจดหมายและสิ่งของ เมื่อเห็นบุรุษไปรษณีย์เดินมาที่หน้าบ้าน เธอก็เฝ้าคอยจดหมายของเขา เพราะก่อนหน้านั้น เขาได้ส่งกุหลาบช่อใหญ่มาให้เธอแล้ว ในจดหมายเขาได้สอดรูปถ่าย ให้เป็นที่ระลึกมาด้วย ทำให้เธอรู้สึกแปลก เพราะครอบครัวของเธอเป็นครอบครัวเล็กๆ มีรูปถ่ายกันน้อยมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเธอเองนั้นถ่ายรูปครั้งสุดท้ายก็เมื่อหลายปีมาแล้ว เธอไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเขา เพราะเห็นว่าไม่จำเป็น แต่เขาก็อ่านออก เพราะจดหมายที่สอดมาในซองเดียวกันสองฉบับ และหนาเป็นพิเศษ วันนั้นอากาศร้อนเอาเรื่อง เธอแอบนั่งอยู่ในรถ เปิดเครื่องปรับอากาศแล้วอ่านจดหมายทั้งหมด เธอได้ยินเสียงพระเจ้าบอกว่าเปิดเทปคาสเซ็ตสิ แล้วฟังเพลงลูกทุ่งตะวันตก อันที่จริงมันเป็นเรื่องประหลาด เมื่อสามสัปดาห์ก่อน เพลงคริสเตียนหาย และต่อมาตำรวจก็พบมันและส่งคืนให้เธอ แต่ด้วยเหตุผลใดก็เหลือจะคาดเดา มันเป็นเรื่องประหลาด ก็คือตำรวจคืนเทปผิด กลายเป็นเพลงลูกทุ่งตะวันตก ซึ่งปกติแล้วเธอไม่ใช่แฟนเพลงประเภทนี้ เพียงแต่รู้ว่ายีนชอบฟังเพลงประเภทนี้ เพราะเขาเป็นลูกทุ่งเต็มตัวทีเดียว เธอเหลือบมองเทปที่ได้รับคืนมาอย่างลังเลนิดนึง แล้วก็ยัดลงไปในกล่อง ก่อนที่จะกดปุ่ม เสียงเพลงนั้นกระชั้น ทำให้การอ่านจดหมายเป็นไปอย่างมีรสชาติ และตกอยู่ในอารมณ์ที่แท้จริง จิม ลีวิส ร้องเพลงหวานซึ้งด้วยทำนองที่เห็นภาพ และหวนระลึกเมื่อเธออายุได้สิบหก เงาแห่งยามเย็นทำให้ฉันเศร้าใจ ในวันแห่งความเศร้าที่ผ่านไปแต่ละวัน นานแค่ไหนนะ ที่ฉันได้อยู่เคียงข้างเธอ โอ้ ความสุขของฉัน น้ำตาที่เอ่อล้นทำให้เธออ่านจดหมายต่อไปไม่ได้ หัวใจของเธอเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ พระองค์เจ้าข้า พระองค์ไม่เพียงแต่ใช้เทปเพลงนี้เพื่อสื่อบอกกับเธอ เธอยังมีภาพถ่ายของยีนที่ยืนเล่นและยิ้มคู่กับสุนัขของเขา และสุนัขก็ดูท่าทางอารมณ์ดีด้วย หากผมทำได้ ผมจะขโมยคุณออกมาจากงานเลี้ยงฉลองวันเกิดนั่น และเอาคุณมานั่งรถเชฟวี่ สี่สิบเอ็ด คันเก่าแก่ของผม ไปดูหนังในยุค ห้าสิบ ซื้อข้าวโพดคั่วมาแกล้มกับโค้ก สิ่งที่เราจะไม่ลืมก็คือ ระหว่างที่เราดูหนังนั้น เรากินมิลดัตด้วยกัน เขาเขียนลงในจดหมาย ตายจริง เธอเกือบลืมไปว่า เธอนัดเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องมาเลี้ยงฉลองวันเกิดด้วยกัน เธอร้องว้ายตกใจในรถคนเดียว เพราะไม่คิดว่าจะได้ยินคำคำนี้อีก มันเป็นเรื่องส่วนตัวเอามากๆ ว่าวันโปรดปรานของเธอ เธอจะต้องกินขนมชนิดนี้ แต่ว่าเมื่อโตขึ้น เวลาผ่านไป เธอไม่มีโอกาสสัมผัสมันอีกเลย เกือบจะไม่รู้ว่าเวลานี้พอจะหากินได้อีกหรือไม่ มันเป็นเรื่องอดีตที่เก่าแก่ และไม่คิดว่ามีใครจะร่วงรู้ว่าเธอโปรดปรานขนมพวกนี้เพียงใด แต่ยีนเขารู้ได้อย่างไร แล้วเพลงนั้นก็ร้องต่อว่า ฉันบอกเธอว่าฉันรักเธอช้าไปหรือเปล่า มันเป็นเพลงที่จิมลีวิสกำลังร้องให้เธอฟัง เธออดไม่ได้ที่จะร้องเพลงตาม และมองภาพถ่ายของยีนที่อยู่ในมืออย่างดื่มด่ำ วันนี้เธอไปถึงงานเลี้ยงวันเกิดของตนเองช้าไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ คืนนั้นยีนโทรศัพท์มา ก่อนที่เธอและเขาจะวางหู เขาพูดว่า ผมรักคุณมาริน ขอบคุณ สวัสดีครับ เธอตอบสนองเขาอย่างเต็มใจ และหลังจากนั้นสองคืนติดๆกัน เขาก็พูดอย่างเดียวกัน พระองค์เจ้าข้า เธอซบหน้าลงกับหมอน ฉันไม่ทราบว่าจะตอบเขาอย่างไร ฉันไม่รู้ว่าฉันรักเขาหรือเปล่า จนกระทั่งคืนที่สาม เมื่อก่อนที่เขาจะวางหูอีกครั้งหนึ่ง เขาก็พูดอย่างเดิม เธอนี่เงียบไปนาน มาเรียน คุณกำลังจะพูดในสิ่งที่ผมอยากให้คุณพูดหรือเปล่า เธอรู้ตัวดีว่าเวลานั้นเธอรักเขาแล้วอย่างเต็มตัว เธอนึกถึงว่าตอนที่เธอเป็นเด็ก เวลากระโดดน้ำ เธอกึ่งกล้า กึ่งกลัว ก่อนที่จะกระโดดลงไป มันเหมือนกับที่เธอกำลังรู้สึกเวลานี้ เธอกลั้นหายใจและบอกว่า ศาสตราจารย์อาคาฟ ฉันรักคุณจังเลย เธอเดาว่าเขาจะตอบขอบคุณเธอและพูดว่า เขารักเธอสักครั้งหนึ่ง แต่เขาพูดว่า ขอบคุณพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน เป็นวันกำหนดที่จีนจะเดินทางมาถึงแอตแลนตา เธอคอยเขาอย่างที่เรียกว่าเกือบจะทนไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ น้ำหนักลดไป สิบสอง ปอนด์ กริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นเมื่อเวลาเที่ยงวัน พอดีกับตามกำหนด เสียงที่พูดเป็นเสียงที่เธอคุ้นเคยเป็นอันดี คุณอยู่ที่ไหนครับ ผมอยู่โรงแรมสโตนเมาท์ เธอตอบเข้าไปว่า ฉันจะไปถึงที่นั่นภายในสิบนาทีค่ะ ระหว่างที่ขับรถไปยังโรงแรม เธอเพิ่งคิดได้ว่า เธอกำลังจะได้พบกันจริงๆ พอเลี้ยวรถเข้าไปจอด ก็ได้ยินเสียงแตรรถ เธอหันไปดูก็รู้ทันทีว่าเขาละจีน ตอนแรกคิดว่าจะนั่งรอที่รถ รอให้เขาเดินมาหา แต่มานึกดูอีกที เวลานี้มันก็เหมือนภาพที่เรามักจะเห็นในภาพยนตร์ คือคนสองคนต่างวิ่งเข้าหากัน เธอไม่ได้ดับเครื่องยนต์ด้วยซ้ำ แม้แต่แว่นกันแดดก็หล่นลงไปทางเท้า แล้วเธอก็ไม่ใยดีที่จะเก็บมันขึ้นมา แม้ว่าเธอจะเคยสอนลูกสาวว่าไม่ให้กอดกันในที่สาธารณะ แต่เวลานั้นในลานจอดรถไม่ใช่มีเฉพาะเธอสองคน เธอลืมไปหมด ลืมแม้แต่ว่าโลกกำลังหมุนไปในทางทิศใด เธอและเขาวางแผนจะไปปิกนิกที่บ้านตากอากาศอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของญาติคนหนึ่งของเธอที่ประกอบไปด้วยพื้นที่ หกร้อย เอเคอร์ทางตอนเหนือของรัฐจอร์เจีย ที่เธอเลือกที่นั่นก็เพราะมันเป็นฟาร์มวัวด้วย มีบ้านหลังคาสังกะสีและมีชิงช้า เธอหวังว่าจีนจะรู้สึกเหมือนกับเขาอยู่ที่บ้าน ระหว่างที่นั่งอยู่หน้าเตาผิง เขาถามเธอว่า เธอพร้อมที่จะแต่งงานกับเขาในเดือนธันวาคมนี้หรือเปล่า เธอก็ไม่ใช่เด็กสาวที่ไร้เดียงสาที่ไม่เคยต้องมือชาย แต่โรคเครียดก็เกิดขึ้นทันที เธอตอบเขาไม่ได้ เพราะแม้ว่าเธอกับเขาจะรักกัน และต่างก็พอใจที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยา แต่เขาจะต้องกลับไปสอนหนังสือที่โอคลาโฮมา แม้ว่าพระองค์จะนำเขาและเธอมาพบกัน แต่ว่าลูกสองคนของเธอกำลังจะครบ ยี่สิบ และยังต้องอาศัยอยู่กับเธอ เธอไม่อยากทิ้งลูกให้อยู่ตามลำพัง เพราะเด็กวัยนี้ยังต้องการการดูแลควบคุม แม้ว่าลูกสาวอีกสองคนซึ่งออกเรือนไปแล้วยังอาศัยอยู่ใกล้ๆนั่นก็ตาม ลูกสาวคนที่สองชื่อเจนนิเฟอร์กำลังจะคลอดในไม่ช้า แล้วฉันซึ่งเป็นแม่ของเธอต้องอยู่ห่างออกไปเกือบสองชั่วโมงตามลำพัง เพื่อนที่รักกันมากที่สุด และโลกส่วนใหญ่ของฉันก็ยังอยู่ที่จอร์เจียนี่ แล้วจะให้ฉันตามเข้าไปอยู่ที่โอคลาโฮมาได้อย่างไร แต่เธอก็ยังมีเวลาอย่างน้อยอีกหกเดือน ยีนได้เดินบนเส้นทางความรักอย่างคล่องแคล่วว่องไวและเร็วมาก ทุกครั้งที่เขาขอร้องให้เธอตอบตกลงแต่งงานกับเขา เธอจะรู้สึกปวดมวนในท้องและไม่มีกำลังที่จะฝืนขัดขืน เพียงบ่ายเบี่ยงพอเป็นพิธี ในที่สุด เธอกับเขาก็มาถึงจุดอันเป็นข้อยุติของปัญหา เธอกับเขาต่างคนต่างอยู่ แต่จะไปมาหากันให้บ่อยที่สุด หลังจากนั้น สองสาม วัน เธอก็ไปเลือกแหวนมั่น เธอใช้เวลาสองนาทีเท่านั้น เธอก็ได้สิ่งที่เธอพอใจ และวันอาทิตย์ก็มาถึง หมายความว่า ยีนจะต้องเดินทางกลับโอคลาโฮมา เธอและเขาต่างตกอยู่ในอารมณ์ที่แสนจะทรมานใจที่ต้องจากกัน พระองค์เจ้าข้า โปรดทำอะไรสักอย่างเถอะ เธออธิษฐานในใจ ยีนเดินทางกลับไปตามกำหนด และเมื่อเขาไปถึง เขาก็รีบโทรศัพท์มาหาเธอ แต่น่าเสียดาย เธอกำลังหลับอยู่ และลูกชายก็ไม่อยากกวนให้เธอตื่น เขาจึงโทรศัพท์มาอีกครั้งหนึ่ง เธอเริ่มเอาปฏิทินออกมานับวัน เริ่มโทรศัพท์ถึงคนนั้นคนนี้ และบอกข่าวเกี่ยวกับการมั่น มันเป็นสิ่งที่เธอไม่ได้ทำมานานกว่า สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่เจอรี่ สามีคนแรกของเธอตายจากไป วันหนึ่ง เขาโทรศัพท์มาจากเทนเนสซีว่า คุณจะแต่งงานกับผมวันพุธนี้ได้ไหม เธอนับปฏิทินก่อนตอบตกลง และในวันที่ สิบสอง สิงหาคม เธอก็เปลี่ยนไปใช้นามสกุลของเขาทันที แต่งานเลี้ยงฉลองสมรสมีขึ้นในค่ำของวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนั่นเอง อันที่จริงเขาไม่เคยขอร้อง หรือบอกให้เธอจากลูกทั้งสองคนไป เขารู้ดีว่าครอบครัวเป็นอย่างไร แต่พระเจ้านั่นแหละที่บอกเธอว่าเลิกกำหนดชะตาชีวิตของลูกชายสองคนของเธอเสียที เธอกำลังจะทำตัวเป็นพระเจ้าของเขาอยู่แล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้า เธอและเขากลับไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ที่บ้านไร่ของญาติอีกครั้งหนึ่ง เพราะเธอประทับใจที่นั่น และเธอเชื่อว่าบ้านไร่นั้นก็ชอบเธอกับเขาด้วย เธอกับเขาอายุรวมกัน ร้อยเจ็ด ปี คืนก่อนที่จะเดินทางออกจากบ้านไร่ พระเจ้าก็ส่งฝนให้เธอกับเขาได้ฟังเสียงของมัน เธอสองคนได้สัมผัสผ่านใต้หลังคาสังกะสีเป็นครั้งแรก ยีนพูดกับเธอว่า มาเรียน นี่แหละ คือสูตรของคุณล่ะ เธอแปลกใจถามเขาว่า สูตรอะไรคะ ก็สูตรของคุณจากหนังสือ The Nerveless Principle วิธีการกำจัดความกังวลของคุณไงล่ะ จริงของเขา เธอเพิ่งนึกออก หลังจากที่ความทุกข์โศกอันเกิดจากความสูญเสียสามีไป เธอพยายามแสวงหาสูตรแห่งชีวิต และเธอก็พบว่า ไม่ว่าคุณจะสูญเสียอะไรไป หากตาของคุณจ้องอยู่ที่พระเยซูคริสต์ แล้วใจของคุณสรรเสริญพระองค์ พระองค์จะตอบสนองคืนสิ่งที่เหมาะสมแก่คุณ ทดแทนความทุกข์โศกของคุณด้วยความสุขสันต์ที่เท่าเทียมกัน เฉกเช่นฝนที่ทดแทนความแห้งแล้ง รอยยิ้มทดแทนคราบน้ำตา นั่นแหละมหัศจรรย์แห่งพระองค์ เป็นข้อความที่เธอเขียนไว้ในหนังสือของเธอ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เธอทั้งสองคนเดินทางมาสนามบินที่เมืองแอตแลนตา และบอกกับตัวเองว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มขึ้นแล้ว หลังจากที่เจอรี่จากไป เธอเคยพูดว่า หากว่าพระผู้เป็นเจ้าต้องการเธอในที่ใด เธอก็จะยินดี แต่ในเวลานั้นเธอคิดว่าคงเป็นการไปเป็นผู้ประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ในแอฟริกาหรืออะไรสักแห่งหนึ่ง ไม่ใช่ที่สตินวอเตอร์ รัฐโอคลาโฮมา กับชายหนุ่มที่เธอรักแบบนี้หรอก คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่มาเรียนเขียนไว้น่าสนใจมาก ไม่ว่าคุณจะสูญเสียอะไรไป หากตาของคุณจับจ้องอยู่ที่พระเยซูคริสต์ แล้วใจของคุณสรรเสริญพระเจ้า พระองค์จะตอบสนองคืนสิ่งที่เหมาะสมแก่คุณ ทดแทนความทุกโศกของคุณ ด้วยความสุขสันต์ที่เท่าเทียม เฉกเช่นฝนที่ทดแทนความแห้งแล้ง รอยยิ้มที่ทดแทนคราบน้ำตา พระองค์กำลังกระทำสิ่งนี้ในชีวิตคุณ เปิดชีวิตออก เปิดหัวใจออก ให้พระองค์ประทานสิ่งที่งดงามเหล่านี้ให้กับคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ